สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด กกต.โคราช รับเรื่องแจกเงินฟังปราศัย ผู้สมัครพาผู้นำชุมชนเที่ยวแพไว้สอบสวนแล้ว 4 พฤษภาคม พันตำรวจโทพีรพงศ์ จิระพัฒนาลักษณ์ ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครราชสีมา เปิดเผยว่า สถานการณ์สืบสวนการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง ได้รับการพิจารณาและดำเนินการตามกระบวนการ 2 เรื่อง 1 เป็นความที่ปรากฏคลิปชาวบ้านมาฟังการปราศัยย่อย ได้เดินมาหาชายไทยไม่ทราบชื่อและที่อยู่ โดยนำแผ่นพับของผู้สมัครมายื่นให้เพื่อแลกกับธนบัตรฉบับละ 100 บาท ส่วนผู้เสียหายได้มอบอำนาจให้นายสถาพร โชติกาง มาแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษกับพนักงานสอบสวนสภ.ประทาย อำเภอประทาย อ้างเป็นการใส่ร้ายให้ได้รับความเสียหายในการหาเสียงเลือกตั้งซึ่งไม่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือรู้เห็นแต่อย่างใด ผอ.กกต.โคราชกล่าวว่าล่าสุดรับรายงานจากชุดป้องปรามและชุดข่าวลงพื้นที่แสวงหาข้อมูลระบุเกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอเมืองยางทั้งนี้ยังไม่สามารถระบุเป็นการจัดฉากหรือกลั่นแกล้งหรือเป็นเรื่องจริงอยู่ระหว่างการติดตามตัวบุคคลที่ปรากฏในคลิปมาสอบสวน 2. เรื่องที่ปรากฏในกลุ่มเพจโหนกระแสกรณีผู้ประกอบการล่องแพเขื่อนลำแซะอำเภอคอนบุรีถูกผู้สมัครสสพรรคดังนำคณะทัวร์ผู้นำชุมชน 210 คน มาจัดเลี้ยงเกษียณในวันที่ 6 เมษายนได้ว่าจ้างแพทั้งหมด 7 ลำและสั่งอาหารสำหรับแพ 7 ลำใช้แม่ครัว 14 คนรวมยอดทั้งหมด 66,500 บาทแต่มัดจำ 12,000 บาทและจ่ายหลังจากล่องแพเสร็จ 5,550 บาทซึ่งยังมียอดค้างชำระ 49,000 บาทล่าสุดได้ชำระเงินให้ครบตามจำนวนแต่พฤติการเข้าข่าย นำบุคคลที่มีสิทธิเลือกตั้งไปจัดเลี้ยงเพื่อจูงใจให้ได้คะแนนเสียงแม้ว่าอยู่นอกเขตพื้นที่หาเสียงก็ถือว่าเป็นความผิดและสามารถนำเข้าสู่กระบวนการร้องเรียนได้ความคืบหน้าล่าสุดณัฐวุฒิแฉแผนสุมหัวตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยแค่คิดก็อัปยศทำลายประชาธิปไตย ที่สนามสามเหลี่ยมทุ่งนาเชยอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทย กล่าวปราศัยตอนหนึ่งว่ามีประชาชนตั้งคำถามมากมายพรรคเพื่อไทยจะถูกยุบหรือไม่ขณะนี้เหลือ10วันจะเลือกตั้งไม่มีทางยุบพรรคทันก่อนวันเลือกตั้งแต่ถ้าจะยุบพรรคหลังเลือกตั้งถ้าได้เกินครึ่งหนึ่งหรือแลนสไลด์ ถึงจะยุบพรรคก็ยังตั้งรัฐบาลได้เพราะสสไม่ได้เป็นกรรมการบริหารพรรค ได้เป็นสสไปบริหารงานแล้วแต่เชื่อว่าไม่มีใครกล้าเล่นเกมยุบพรรคแล้วเพราะถ้ายุบก็ไปโผล่พรรคอื่นสกัดไม่อยู่ขอให้ยอมรับการตัดสินใจของประชาชนเที่ยวนี้นะถ้าประชาชนเลือกพรรคเพื่อไทยอะไรก็ขวางไม่อยู่ มีแต่กิเลสคนเท่านั้นที่ยังขวางทางอยู่อีกฝ่ายรู้ว่าลงแข่งยังไงก็แพ้แต่ก็จะจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ ถ้าพรรคเพื่อไทยได้เสียงไม่ถึงครึ่งก็จะรวมตัวในขั้วรัฐบาลเดิมรวมกับเสียงสวให้ตั้งนายกขึ้นมาก่อนจากนั้นค่อยยื่นผลประโยชน์กล้วยเก้าอี้รัฐมนตรีให้สส มาอยู่ด้วยกันจะเล่นแบบนี้เมื่อวาน 3 พฤษภาคมนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีพูดชัดการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยไม่ทำกันแต่ถ้าจำเป็นก็ต้องตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยขึ้นมาก่อนแล้วมันจะค่อยๆมากขึ้นเองแสดงว่ามีแผนทำแบบที่ตนพูดทำกล้วยตกเก้าอี้ตกจากเสียงข้างน้อยเป็นเสียงข้างมากแค่คิดก็อัปยศทำลายประชาธิปไตยเหยียบย่ำเกียรติยศประชาชนดังนั้นเพื่อตัดปัญหาต้องเลือกเพื่อไทยให้แลนสไลด์ปิดเกมไปเลยความคืบหน้าล่าสุดอุ๊งอิ๊งขู่ฟ้องกลับศรีสุวรรณยื่นยุบพรรคเพื่อไทยปมลายโอนเงินเสื้อแดงยันไม่ใช่เรื่องจริง เมื่อเวลา 10 นาฬิกา 3 พฤษภาคม 2566 ที่โรงพยาบาลพระราม 9 นางสาวแพทองธารชินวัตรแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยและหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยพร้อมด้วยนายปิฎกสุขสวัสดิ์สามี แถลงข่าวการคลอดบุตรชายคนที่สองเด็กชายพฤทธาสินสุขสวัสดิ์ ตอนหนึ่งตอบคำถามผู้สื่อข่าวถึงกรณีนายศรีสุวรรณจันยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยร้องยุบพรรคเพื่อไทยเรื่องของลายหลุดโอนเงินให้คนเสื้อแดงช่วยหาเสียงนางสาวแพทองธารกล่าวยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องจริงถ้านายศรีสุวรรณว่างก็เชิญมองว่าเป็นเทคนิคในการหาเสียงถ้าตนมีเวลาเหมือนนายศรีสุวรรณก็อาจจะฟ้องกลับ ความคืบหน้าล่าสุดปปช.มีมติเอกฉันท์เปิดเผยคดีนาฬิกาบิ๊กป้อมวีระมารับได้ 8 พฤษภาคมนี้ 3 พฤษภาคม นายนิวัฒชัย เกษมมงคล เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ในฐานะโฆษกสำนักงานปปช.กล่าวชี้แจง เกี่ยวกับมติคณะกรรมการปปช.ในการเปิดเผยข้อมูลกรณีศาลปกครองสูงสุดมีคำพิพากษาให้เปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีกรณีจงใจยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินอันเป็นเท็จให้แก่นายวีระสมความคิดตามคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดว่าในเรื่องนี้คณะกรรมการปปช.ได้รับทราบคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดเมื่อ 25 เมษายน 2566 และมีการหารืออย่างไม่เป็นทางการโดยไม่ได้มีมติแต่อย่างใด และได้มอบหมายให้สำนักคดีสำนักกฎหมายและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนำคำพิพากษาไปศึกษาวิเคราะห์ และนำเสนอคณะกรรมการปปช.พิจารณาอีกครั้งต่อมาวันที่ 3 พฤษภาคม 2566 คณะกรรมการปปช.ได้มีการประชุมพิจารณาเกี่ยวกับการเปิดเผยเอกสารตามคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดและมีมติเป็นเอกฉันท์ 6 เสียงว่าให้เปิดเผยเอกสารรายการที่ 1 รายงานและสำนวนการตรวจสอบการไต่สวนและการไต่สวนเบื้องต้นรวมทั้งบรรดาเอกสารที่เกี่ยวข้องรายการการแสวงหาข้อเท็จจริงและรวบรวมพยานหลักฐานเอกสารทั้งหมดและเอกสารรายการที่ 3 รายงานการประชุมคณะกรรมการปปช.ที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ นายนิวัฒชัยกล่าวว่าสำหรับเอกสารรายการที่ 2 ความเห็นของพนักงานเจ้าหน้าที่ปปช.ทุกคนที่รับผิดชอบเรื่องนี้มีมติเป็นเอกฉันท์ 6 เสียงว่าการเปิดเผยข้อมูลดังกล่าวอาจจะส่งผลกระทบต่อการปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการปปช.พนักงานไต่สวนพนักงานเจ้าหน้าที่รวมไปถึงผู้ทรงคุณวุฒิที่ปรึกษาซึ่งเป็นบุคคลภายนอกผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญในการมาช่วยปฏิบัติงานภายใต้กรอบอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการปปช.อันเป็นการคุ้มครองข้อมูลข่าวสารที่พระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการพ.ศ. 2540 มาตรา 15 ให้ความคุ้มครองสอดคล้องกับมาตรา 36 วรรคท้ายของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พ.ศ. 2561 ประกอบกับศาลปกครองสูงสุดมีคำพิพากษาให้การรับรองคุ้มครองการเปิดเผยข้อมูลในลักษณะดังกล่าวมาแล้วดังนั้นจึงมีมติมอบหมายให้สำนักคดีนำคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่เคยมีคำพิพากษาคุ้มครองการเปิดเผยข้อมูลพร้อมประเด็นปัญหาไปหารือเกี่ยวกับการปฏิบัติตามคำสั่งของศาลปกครองสูงสุดดังกล่าวรวมไปถึงปัญหาข้อขัดแย้งกับตุลาการศาลปกครองสูงสุดต่อไป นายนิวัฒน์ชัยกล่าวว่าทั้งนี้นายวีระสมความคิดสามารถยื่นขอรับเอกสารที่คณะกรรมการปปช.มีมติให้เปิดเผยทั้งสองรายการตามเอกสารรายการที่ 1 และเอกสารรายการที่ 3 ที่ได้ตั้งแต่ 8 พฤษภาคม 2566 เป็นต้นไป ความคืบหน้าล่าสุดบิ๊กป้อมโวยวิชามารตัดต่อภาพเก็บบัตรประชาชนคนฟังปราศัยกลางโปรแกรมโค้งท้าย เมื่อเวลา 14:35 น.วันที่ 2 พฤษภาคม 2566 พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเดินทางเข้าที่ทำการพรรค เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์การเลือกตั้งใช้เวลาเกือบ 2 ชั่วโมง พลเอกประวิตรให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่มีการปรับ ยุทธศาสตร์ในช่วงโค้งสุดท้ายเพื่อแข่งขันกับพรรคอื่น และเรียกคะแนนให้กับพรรคได้อย่างไรว่าสื่อจะเอายุทธศาสตร์อะไรเมื่อถามย้ำว่าจะมีการกาปล่อยหมัดเด็ดอย่างไร พลเอกประวิตรกล่าวว่าให้ไปถามคนอื่น เมื่อถามอีกว่าโค้งสุดท้ายจะลงไปพื้นที่ไหนบ้างพลเอกประวิตรกล่าวว่าลงทุกพื้นที่ลงทุกจังหวัดที่ยังไม่เคยไป รายละเอียดให้ไปถามผู้ที่เกี่ยวข้อง ผู้สื่อข่าวถามถึงกรณีที่มีการเผยแพร่ภาพการเก็บบัตรประจำตัวประชาชนของผู้มาฟังการปราศัยของผู้สมัครสสอำนาจเจริญโดยถูกมองว่า เป็นของพลังประชารัฐพลเอกประวิตรกล่าวว่าไม่มีตัดต่อเมื่อถามว่าต่อจากนี้ต้องระมัดระวังพวกวิชามารหรือไม่พลเอกประวิตรกล่าวว่าผมระวังอยู่แล้วพรรคผมน่ะไม่มีหรอกผมระวัง รายงานข่าวจากพรรคพลังประชารัฐแจ้งว่า สำหรับกิจกรรมลงพื้นที่ปราศัยหาเสียงช่วยผู้สมัครสสของพรรคในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนการเลือกตั้งนั้นในวันที่ 4 พฤษภาคมพลเอกประวิตรและทีมเศรษฐกิจของพรรคจะร่วมกันทำกิจกรรมหาเสียงเลือกตั้งจากนั้นวันที่ 5 พฤษภาคมจะลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ต วันที่ 6 พฤษภาคมลงพื้นที่จังหวัดตรัง ก่อนงดวันที่ 7 พฤษภาคมที่เป็นวันลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้า วันที่ 8 พฤษภาคมจะลงพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกจากนั้นวันที่ 9 พฤษภาคมจะลงพื้นที่จังหวัดมุกดาหารและ 10 พฤษภาคมที่จังหวัดชัยภูมิก่อนจะปราศัยเวทีหาเสียงที่จังหวัดกรุงเทพมหานครในวันที่ 12 พฤษภาคมในสนามไทยญี่ปุ่นดินแดงด้วยทุกกิจกรรมพลเอกประวิตรจะเดินทางไปร่วมด้วยตัวเองทั้งหมด